ตอนเช้าที่แบบว่าโอ้ยโคตรจะง่วงนอน ผมตื่นมาแบบมึนๆนะครับ วันนี้จะไปส่งน้องไปฉีดยาที่คลองสิบหก แล้วก็แบบเจอสายซิ่งบนท้องถนน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่โคตรจะปกติของย่านนี้ ส่วนรวมความเร็วความแรงบนท้องถนน อ่ะ คุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อดิ แต่ถ้าคุณมาปทุมธานี คุณจะเจอกับอะไรบ้าง น้ำแข็งซิ่ง ทะเลซิ่ง หมูปิ้งจิ้มแจ่วซิ่ง ส้มตำซิ่ง ขนมปังซิ่ง หมูกระทะซิ่ง กุ้งย่างซิ่ง ก๋วยเตี๋ยวเรือซิ่ง หอยทอดซิ่ง ผัดไทยซิ่ง อะไหล่ซิ่ง รถยนต์ซิ่ง ยางซิ่ง หรือแม้แต่โลงศพ ก็ยังมีโลงศพซิ่ง ซึ่งแม่งคือแบบซิ่งทุกอย่าง และนี่แหละครับ คือปทุมธานีบ้านผมแหวนอ้าวพูดไม่ทำขาดคำ รถเป็นไรล่ะเฮ้ย เอาอีกคันแล้ว <laughs> เห็นแบบนี้แต่มุมดีๆมันก็มีนะ ไอเด็กพวกนี้มันก็รักเพื่อน จอดรอกันอยู่ข้างหน้า มาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันจริงไหมครับ เอาละ ผมก็จะซิ่งเหมือนกัน ไปละแหวน
ครับวันนี้ตอนเช้าวันที่เท่าไหร่วะดูเก้าพฤษภานะครับ พาน้องมาฉีดยา ชึบ เรียนเชฟนะครับต้องฉีดยาไวรัสตับอักเสบบีนะครับผม เดี๋ยวมิถุนาก็ไปประถมนิเทศแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบออนไลน์หรือเปล่าถ้าแบบออนไลน์ก็อยู่บ้านดี ไม่ต้องไปนะครับเสี่ยงโควิดเป็นไงบ้างครับวันนี้ฉีดยา
ไม่ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ ไหนดูดิมีแผลปะไอ้ยังไม่มีอะไรเลยเฮ้ยนี่มันแก๊งน้องหมานี่หว่าครับเดี๋ยวเราจะเดินผ่านฝูงหมาไปนะครับเราเดินทางปกติไม่ชอบนะครับผม หมาเดินหนีครับหมาบอกไอ้นี่มันยังไงวะจำได้ไว้พวกนี้นะมันเป็นลูกของไอ้ตัวนี้ตัวดำเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ไอ้ตัวน้ำตาลตัวนั้นอะตอนนั้นมันตัวเล็กๆอยู่เลยอะตัวน้ำตาลแม่มันอะแล้วตอนนั้นมันยังตัวเล็กๆอยู่อะมันโคตรฉลาดอะชอบมาเดินหาของกินข้ามไปฝั่งนู้นได้เวลากลับบ้านละ
เอาละครับทุกคนหลังจากพิล่ำพิไลกันมาตั้งนานร้านอร่อยรสเด็ดวันนี้จะนำเสนอร้านอาหารตามสั่งเจ๊หมึกหน้าวัดนาบุญคลองเจ็ดร้านอาหารตามสั่งราคากันเองมีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งอาหารตามสั่งมีทั้งชากาแฟโอเลี้ยงชาเขียวคือมีหมดครบจบที่เดียวอ่ะไม่แบ่งให้คนอื่นขายเลยใช่ไหมป้า <laughs> วันนี้นะครับผมสั่งเมนูเส้นใหญ่เย็นตาโฟกะเพราทะเลไข่ดาวส่วนน้องผมเออมันสั่งอะไรวะกะเพราหมูไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะน่ากินขนาดไหน
เปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ยยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีนะ รายได้วันหนึ่งหลักล้านไหมหรือไง
หืม
รายได้วันหนึ่งหลักล้านเลยไหม
โอ้โหร้านเลยล่ะ
โอ้โห
ร้านแล้วหัวร้านยังไม่รู้เลยเนี่ย ขนาดขายอย่างนี้ยังไม่ค่อย เป็นไอ้เฮียนี่มานะนะแม่งขาย
โควิดโควิด
ลำบากยากเข็ญชิบหายเลย
ไอ้เฮียนี่คือนายกหรือโควิด
ไม่รู้แม่งปนกันไปหมด สุดท้ายแต่จะคิด
อืมไอ้ที่คิดไปเลย
เออใครจะคิดก็คิดไม่ว่า
อ่า
เราไม่ได้เอ่ยชื่อเราบอกแต่ไอ้เฮียเฉยๆ
เอ้ย
เฮ้ย
กลัวแล้วเกินในเรื่องร้านเนี่ย รื้อวัวไม่ว่าแม่งรื้อร้านนี่ไปเลย แล้วล่ะ
ร้านนี้มีสักกระเบือยันเรือรบนะครับ ลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง สุดยอดจริง
รวมสอง ดาวหมดนะ
แล้วก็ หมูหนึ่ง
หมูหนึ่งดาวหมด
อ๋อ สองเอาดาวปะ ดาวแค่สอง
ดาวแค่สอง
ไม่มีผ่อนนะ
อ่าไม่มีผ่อน
ก่อนดาว ดาวไปก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลัง
อันนี้เขาใช้น้ำมันหมูเนี่ย
มัน
สุดยอดจริงๆเจียวเอง
เดียวเอง
ไม่มี อะไรนะไขมันทรานนะใช้น้ำมันหมู นอกจากเป็นช่างตัดผมแล้วเป็นเชฟด้วยเหรอเนี่ย
เอาสุกแล้วดิบเนี่ย
นี่เตรียมวัตถุดิบนะครับนี่เทคนิคครับใส่น้ำซุปลงไป โอ้โห สุดยอด อืม โอ้โห อ่า เสร็จแล้วนะครับ โอ้โห
ร้อยห้าสิบจ้ะ
ไหนป้าฝากร้านหน่อย ฝากร้านกับคนดูหน่อยเด้อ
ฝากร้านเลยครับ
ค่ะ มาอุดหนุนหน่อยนะคะ
อันนี้ร้านเจ๊หมึกนะครับผม
ได้ค่ะเจ๊หมึกค่ะ
วัดหวานบุญนะครับเฮ้ยไม่ใช่
วัดนาบุญค่ะ
อาบุญ
วัดนาบุญนะคะ
<laughs> จะเล่นตลกไปถึงไหนเนี่ย เจ๊หมึกวัดนาบุญนะครับผม
ค่ะ
อันนี้นะครับผมเฮ้ยไปไหนวะเฮ้ย เฮ้ย
แจ๊ค
แจ็ค นี่อ่าครับอันนี้นะครับผมอันนี้คือใครครับเนี่ย
หลานสาวค่ะ
หลานสาว
แล้วแล้วสาวอืด
ไม่จะได้เอามาให้
หลานสาวโตเป็นหนุ่มแล้วนะ
โตเป็นสาว
เออไม่ใช่โตเป็นสาวเล่นมุกตลอด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับร้านเจ๊หมึกอาหารตามสั่งหน้าวัดนาบุญคลองเจ็ด ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาลองกันได้ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับกดซับให้ผมด้วย ไปแล้ว เงี้ยว